อาการมันเป็นยังไง โบเมลดาทักอเล็กสวัสดีหนุ่มโสดเล่นเอาโดนค่ะ ถือเป็นคู่รักที่คลั่งรักโนหนึ่งสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชกับนางเอกสาวโบเมลดาค่ะ ที่มักจะสาดโมเมนต์ความหวานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอด แถมคู่นี้ยังขยันหยอดหวานใส่กันไม่ยั้ง อย่างล่าสุดค่ะในคลิปอเล็กลุยเดี่ยว ขึ้นเที่ยวรถไฟลาวคนเดียว วังเวียง เวียงจันทน์ กิจกรรมแน่น กินแน่น ท้องแน่นผ่านทางช่อง YouTube อเล็ก Official ที่อเล็กธีรเดชได้เดินทางเที่ยวที่ลาวคนเดียว ซึ่งวันกลับถึงไทยก็มีโบเมลดาทำเซอร์ไพรส์ไปรับถึงสนามบินด้วยค่ะ พร้อมสาดโมเมนต์หวานกลางสนามบินทำเอาหนุ่มอเล็กยิ้มแก้มปริ พร้อมทักว่า baby มาได้ยังไงอ่ะ คิดถึงจังเลย ซึ่งขณะที่สาวโบก็เล่นการละครกลับบอกว่า เมื่อกี้คุยกับคุณแม่แล้วเตรียมบทจะคุยกับพี่ว่า สวัสดีหนุ่มโสดพร้อมจะมีแฟนได้ยังคะ คุณจะมีแฟนใน สาม สอง หนึ่ง แต่ในระหว่างที่สาวโบพูดอยู่นั้นหนุ่มอเล็กก็ทั้งยิ้มเอ็นดู ทั้งกอดและจุ๊บมือสาวโบไม่หยุดเรียกได้ว่าคลั่งรักกันไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ